เห็นยังครับเห็นยังครับ
ตั้งกระทะให้ร้อนก่อน
แค่เอามะม่วงใส่ด้วย
ต่อไปก็ ตำพริกกระเทียมครับ ผัดเผ็ดงูเหลือมครับ ต่อไปนี้ งูเหลือมที่
ผัดเผ็ดงูครับ
จับมาได้จากสวนสัตว์เมื่อคืนนี้ครับ
ขวบ อันตรายเลยงูเหลือม งูสิงป่า
ป่าเขาก็สัตว์อนุรักษ์มันแม่
ไม่ใส่ไหนนี่ ไม่บอก
สั ตว์ป่าสงวนนั่นแหละงูสิง
แล้ว
พาไว้เฉยๆ
เยอะไปไหมเนี่ย
มันนิดเดียวพอ อย่าใส่เยอะ มันจะไม่อร่อย ได้เจียวกระเทียมบาน
เดี๋ยวมันก็จะมีน้ำมันอยู่ด้วยติดอยู่แล้วกินไปแล้วมันก็จะมีน้ำมันติดอยู่
ใช่
น้ำมันมันก็จะอันนั้น
ใช่
ถ้าใครกินน้ำมันไปมันจะเป็นอะไร
ใช่
ไข่น้ำมันอุดตัน
ใช่
พริกเหรอตะวัน
มีดก่อน เดี๋ยวทำ
เอาพริกมันพริกอยู่ตรงไหนนี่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 
ไหน
นั่นนั่น2 เม็ด 3 เม็ดพอ ดึงมาเลย ล้วงมาเลยล้วงเลย 2-3 ผลพอเอามาเร็วดู
กระทะร้อนแล้วพริกก่อน
เอามาเร็ว
ห้ามใครถ้าใครหยิบ คลิปมาเมื่อกี้ห้ามขยี้ตา มันจะเสร็จ
ไปล้างก่อนล้างมือ ใครหยิบพริกแล้วอย่าขยี้ เปิดบ่
อาเขาไปไหน
เปิดใส่ไปเลย
ยาอาไปไหน
ไม่รู้ไปเอาพึ่ง
อยู่ไหน เปียวพึ่งอยู่ไหนนี่
ไม่รู้
อาบน้ำปะแป้งอย่างดี เราพึ่ง
อยู่ตรงไหน
อย่าไปเลยกัน
ให้ดู
วิ่งไม่ทัน
หน้าบวมหมด
อย่าพูด
พอแล้วแม่เหลืองพอแล้วไม่เอาจนไหม้แล้ว เอาเลย มันไหม้แน่ได้เวลาคั่วไปนะ
น้องยาเป็นเกลืออยู่ตรงไหน น่าจะทุ่งไปละหนู
แกดิ เดี๋ยวดู แกนี่
ข้างล่างมาเนี่ย เค็มได้ไหมนะ
ลมเยอะแท้
เกลือมันโคตรเค็มอยู่แล้ว
ทำแต่อะไร ประมาณ
เสร็จแล้วกะเพราเสร็จแล้ว
ครับครับเอาไว้นั่นแหละครับ โอ้เป็นไรกับเลย
แล้วกะเพรายังไม่เสร็จนะ ยังติดยังไม่เลย
ต้นหอมต้นเท้าหมดแล้ว
ไม่ได้หั่นตะไคร้ใส่แล้วเอาอะไร ข่าใส่ไหม
ไปแล้ว
ใส่ข่าแล้ว
ตำไปแล้ว
แล้วมีใครถือ ใครถือ
นะครับเดี๋ยวจะ ทอดจนแห้งเลยจนกรอบแล้วมันจะไม่
เอาใส่น้ำนิดนึง
สุกก็เกินไป
ใส่น้ำถังหนึ่ง
จะน้ำแค่นิดเดียวเอง ไม่เหรอ
ไม่กินไม่อยากใส่น้ำหรอก ผัดกรอบแล้วกินกรอบ
อร่อยดี
เดี๋ยวมันก็ระเบิดเลย ใส่น้ำเยอะ
ให้มันเข้าเครื่องอีกทีหนึ่ง
อย่าถ้าใครใส่น้ำเยอะมันจะระเบิดเนาะ
ตอนมันแห้งไปให้มันพอดี
ปุ๊บ โอ้กระทะระเบิดแล้ว
ผัดกะเพรานี่คล้ายๆแกงอ่อม อ๋อ
เห็นยังครับ เห็นยังครับ
แล้ว